สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเฮียหมูนะครับ วันนี้คู่บอลที่เราจะนำมาวิเคราะห์นะครับ จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คิกออฟเวลาตีสองตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบหก นะครับ เปิดรังรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลทีมอันดับ แปด นะครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันรวมทุกรายการระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ กับลิเวอร์พูลนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่ง เกมนะครับ เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม นะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะไป สอง แพ้ไป สอง นะครับ และเสมอไปอีก หนึ่ง นะครับ ผลงานในบ้าน ห้า นัดหลังสุดของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปอีก หนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับ แพ้ไป สาม เกมเลยครับ เสมอไป สอง นะครับ แพ้ไปเยอะอยู่นะครับ ผลงานนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลนะครับ ก็แพ้ไปถึง สาม แล้วก็เสมอไปอีก สอง นะครับ ส่วนในด้านของตารางคะแนนนะครับ ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แข่งไปทั้งหมด สามสิบ นัดนะครับ ชนะไปแค่ เจ็ด เองนะครับ เสมอไป แปด และแพ้ไปถึง สิบห้า เกมเลยนะครับ ส่วนในด้านของลิเวอร์พูลนี่ครับ แข่งไป ยี่สิบเก้า นัดนะครับ ชนะไป สิบสอง นะครับ แพ้ไป แปด นะครับ ขอโทษครับ แพ้ไป เก้า นะครับ และเสมอไปอีก แปด นะครับ ทั้งสองทีมนี่ต่างแพ้มาหนักพอสมควรเลยนะครับ จากการวิเคราะห์ของเฮียหมูนะครับ เจ้าบ้านอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับ สิบหก นะครับ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง นะครับ เกมล่าสุดนะครับ แพ้คาบ้านแบบขาดลอยต่อคริสตัลพาเลซนะครับ หนึ่งประตูต่อห้าเลยนะครับ เกมนี้จะต้องรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ทีมอันดับ แปด ที่ผลงานก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับ ไม่ชนะใครมาสี่นัดติด เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป สองประตูต่อสอง นะครับ ทั้งสองทีมต่างก็หวังที่จะเก็บ สาม แต้มในเกมนี้ให้ได้นะครับ เจ้าบ้านก็ต้องลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันนะครับ ส่วนทีมเยือนยังหวังลุ้นติดท็อปโฟร์นะครับ แม้ว่าผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้จะน่าผิดหวังสุดๆ แต่ชื่อชั้นคุณภาพนักเตะยังคงเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างลีดส์นะครับ ทำให้ยังเชื่อว่านัดนี้ลิเวอร์พูลน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ พอเป็นฝ่ายบุกเบียดเอาชนะไปได้นะครับ สำหรับเฮียหมูนะครับ ก็เลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ ยังมีโอกาสยิงได้อยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลนะครับ สามารถแอดไลน์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนจากไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียหมูด้วยนะครับ วันนี้ก็เฮียหมูก็ขอตัวลาก่อนครับ ไว้พบกันใหม่วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮียหมูนะครับ สวัสดีครับ